เมื่อวันที่ สาม มกราคม ที่บริเวณถนนสุขุมวิทขาเข้าชลบุรี หน้าสภ.บางละมุง พันตำรวจตรีสุชาติ ดุสดี สารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.บางละมุง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางละมุง เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอบางละมุง เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบางละมุง ร่วมกันตั้งด่านจุดตรวจ จุดสกัด เพื่อคัดกรองการเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวตามมาตรการป้องกันของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรี เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยการตั้งด่านจุดตรวจจุดสกัด จะเน้นไปยังรถตู้โดยสาร รถตู้ส่วนบุคคล รถบรรทุก โดยจะมีการตรวจวัดอุณหภูมิของทุกคน และตรวจบัตรประชาชน พันตำรวจตรีสุชาติ ดุสดี สารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.บางละมุง เปิดเผยว่าวันนี้เป็นการตั้งด่านจุดสกัด เพื่อป้องกันการเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าว ซึ่งเป็นไปตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรี เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดที่มีอยู่ในปัจจุบัน โดยในวันนี้จะเน้นการตรวจรถตู้และตรวจบัตร หากพบเป็นแรงงานต่างด้าว ก็จะจับกุมดำเนินคดี ซึ่งในวันนี้ได้สนธิกำลังหลายๆฝ่ายที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้ก็ได้ออกตรวจตามแหล่งที่พักอาศัยของแรงงานต่างด้าว และที่ทำงาน เพื่อป้องกันแรงงานต่างด้าวที่มาจากจังหวัดอื่น หรือจังหวัดที่เป็นกลุ่มเสี่ยง
สำหรับวันนี้นะครับเป็นการตั้งด่านนะครับ จุดสกัดนะครับเพื่อ ป้องป้องกันนะครับการเคลื่อนย้ายครับของแรงงานต่างด้าวนะครับ เพื่อป้องเป็นมาตรการนะครับของ ประกาศคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดชลบุรีนะครับเพื่อควบคุมโรคโควิดที่กำลังแพร่ระบาดอยู่นะครับโดยวันนี้เราก็จะเน้น เรื่องของการตรวจรถตู้รถโดยสารนะครับ แล้วก็จะตรวจบัตรนะครับถ้าเป็น แรงงานต่างด้าวนะครับเราก็ทำการจับกุมนะครับเพื่อดำเนินคดี แล้วก็ในส่วน วันนี้นะครับเราก็มีการตั้งตั้งร่วมกับทางหลาย ๆ ฝ่ายนะครับ ทางฝ่ายปกครอง สาธารณสุขนะครับ เพื่อที่จะตรวจวัดนะครับ อุณหภูมิของประชาชน ที่เราเรียกตรวจค้นนะครับ นะครับ เพื่อที่จะ ตรวจ ตรวจเบื้องต้นนะครับในการ หาผู้ติดเชื้อโควิดนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็ วันนี้เราก็มีมาตรการนะครับในการตั้ง ตั้งด่านนะครับ เพื่อ ที่จะลดอุบัติเหตุนะครับ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ควบคู่กัน